พรุ่งนี้มาเก็บต่อได้ไหม
ป้าเก็บไปขายใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เก็บได้ครับผม
เออเดี๋ยวเว้นให้ป้านะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ามาเก็บอีกวัน
ครับ
เก็บผักให้ค่าห้องเขา
อ๋อ
คุณป้าพิการแขนสู้ชีวิต ตัดผักบุ้งในคลองไปขายเพื่อหาค่าเช่าห้อง กับน้ำใจของเพื่อนต่างอาชีพที่ดูแล้วต้องยิ้มตาม เจ้าของคลิปนี้มีอาชีพขับรถแบ็คโฮค่ะ ซึ่งเขากำลังขุดลอกคลองนี้อยู่ แต่ในขณะนั้นก็เจอกับคุณป้าคนหนึ่งกำลังก้มเก็บผักบุ้งอยู่ค่ะ
เอาอีกไปแล้วครับเดี๋ยวผมเอาไมโครตักขึ้นมาให้
เขาจึงเดินเข้าไปพูดคุย
อ๋อ
จึงได้รู้ว่าคุณป้าพิการแขน
เว้นให้ป้าหน่อย
ไอ้ไอ้ตัวนี้ผมไม่ทำนะครับ เดี๋ยวให้ป้าเก็บเอาเลย
จ้ะ
ครับผม
วันนี้วันนี้ไม่
ไม่อะครับ ตอนนี้ ขอให้ลอกมานี่แหละแล้วเดี๋ยวเว้นให้ป้าก่อนเดี๋ยว
อ่ะ
ผมไปทำข้างหน้าก่อน
อ่ะ
ก็เหลือเยอะอยู่นะครับเนาะ
เยอะสิวันนี้คงจะเก็บไปหมดแล้วลูกเย็นแล้วพรุ่งนี้มาเก็บต่อได้ไหม
อ๋อ ป้าเก็บไปขายใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เก็บได้ครับผม
เออเดี๋ยวเว้นให้ป้านะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ามาเก็บอีกวัน
ครับ
เสียดายมันลูกเนี้ยสวย
ครับดูเนี่ย
ๆเออ
เดี๋ยวถ้าได้ปลาได้อะไรพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเอาเอาเอาเก็บไว้ให้
ปลาอะไรลูก
มันจะเป็นปลานิลนะครับ
เออทำไงได้อ่ะ
เอาไมคโครตักเอาครับแล้วก็จะมีพวก คนงานลูกน้อง
เออให้ลูกน้องกินนั่นแหละลูก
เขาใส่ไอ้ดางได้เขาได้เป็นกระสอบน่ะสองกระสอบอ่ะ
ปลาเยอะ
เยอะครับ
ปลาเก็บขายเนี่ย
อ๋อ
บ้านเช่าข้าวซื้อลูก หา เก็บผักให้ค่าห้องเขา
อ๋อ
ป้าตัวคนเดียว
ป้าพักที่ไหนครับเนี่ย
สิ่งที่ได้เห็นจากคลิปนี้ทำเอาใจฟูกับหลายๆเรื่องเลยค่ะ ทั้งเรื่องความสู้ชีวิตของคุณป้า น้ำเสียงที่ทั้งสองคนใช้พูดคุยกัน และที่สำคัญคือความมีน้ำใจของเจ้าของคลิปค่ะ ที่เว้นช่วงหน้างานตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อให้คุณป้าได้เก็บผักบุ้งได้เต็มที่ และยังตั้งใจจะเก็บปลาไว้ให้ มันทำเอาใจชื้นและยิ้มตามไปด้วยเลย
เพราะว่าแมคโครผมไม่ได้ทำแล้วตรงนี้
สุดยอดจริงๆค่ะ
ขอให้ลอกมานี่แหละแล้วเดี๋ยวเว้นให้ป้าก่อนเดี๋ยว
อ่ะ
ผมไปทำข้างหน้าก่อน
อ่ะ
ก็เหลือเยอะอยู่นะครับเนาะ
เยอะสิวันนี้คงจะเก็บไปหมดแล้วลูกเย็นแล้ว
อ๋อ ครับพรุ่งนี้มาเก็บก็ได้ครับ
จ้าจ้า
ครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมมันให้ป้านะ
ครับผม
มันสวยๆเนี่ย
อืม
เขาลอกเขาที่มือตัวหลวงเหมือนกัน
ป้าเดี๋ยวผมขอเดินแมคโครไปก่อนแป๊บนึงครับ
จ้าจ้าเอาเลย
ครับ
ได้เลย